มาดูทองคำกันหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาขึ้นแรงมากๆนะคะขึ้นทีเนี่ยฝ่าด่าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นมาได้แบบแข็งๆเลยวันนี้แนวโน้มจะเป็นอย่างไรก่อนจะคุยกับนักวิเคราะห์เราเช็คราคาบ้านเราหน่อยทองโลกบวกแรงทองไทยวันนี้ก็บวกขึ้นมานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะราคาขายออก สองหมื่นเก้าพันหกร้อย รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ทองรูปพรรณนะคะขายออก สามหมื่นหนึ่งร้อย รับซื้อ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ คุยกันกับคุณณัฐพงศ์หิรัญยศิรินะคะประธานฝ่ายบริหารกลุ่มบริษัทในเครือ เอ็ม ที เอส โกลด์ แม่ทองสุกอยู่ในสายแล้วคุณณัฐพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขึ้น ขึ้นแรงมากเลยสำหรับทองคำจะไปไหนต่อคะประเมินสถานการณ์ยังไงคะ
ก็พอพาเวลออกมาพูดเรื่องที่เอ่อราคาทองเนี่ย เอ่อว่าจะไม่ควรอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้ช้าลงนะครับ
อืม
ก็เป็นความหวังของหมู่บ้านนะฮะทุกคนก็โอ้ทุกคนขึ้นหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทองคำ
ค่ะ
นะฮะจะเป็นทองเป็นหุ้นทุกอย่างก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วก็ เอ่อทำให้ภาพรวมเนี่ยราคาทองก็ตอบรับผลดี เมื่อวานนี้ทองณวันนี้นะครับ ขึ้นมาทำไฮใหม่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งพอทองคำขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่จะเอ่อเขาเรียกว่า น่าจะมีโอกาสขึ้นได้ต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะมาติดที่แนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ก่อน นะครับ
ค่ะ
โดยถ้าดูเป็นทองไทยเนี่ยอาจจะผิดหวังนิดนึงเพราะทองไทยเนี่ยขึ้นอาจจะสักร้อยสองร้อยเพราะว่าบาทก็
ขึ้นน้อยมากเลยค่ะ
แข็งโป๊กเลยนะครับ สามสิบสี่จุดแปด
ค่ะ
แข็งมากๆเลย แล้วก็แข็งที่สุดในรอบหลายๆหลายๆเอ่อเดือนเลยนะครับฉะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยราคาทองคำมีแนวรับ
หลายเดือนนะคะอ่า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนทองไทยเนี่ยมีแนวรับอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย สองหมื่นเก้าพันสามร้อย แนวต้านประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับเอ่อเราจะมีการประชุมเฟดในวันที่ สิบสาม อาทิตย์หน้านะครับ สิบสาม สิบสี่ เอ้ย อีกสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็วันนี้มีตัวเลขนอนฟาร์มนะฮะก็ต้องดูว่าตัวเลขออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อืม
ซึ่งถ้าดูในภาพเทคนิคเนี่ยราคาทองก็จะมีรับแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ซึ่งเรายังคิดว่าราคาน่าจะมีโอกาสดีดขึ้นไปเทสที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถ้ายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้อันเนี้ยจะเริ่มเป็นสัญญาณ bullish ที่ดีสำหรับตลาดทองคำนะครับ
อืมถามคุณณัฐพงศ์เพิ่มเติมนิดนึงค่ะพอพาเวลเนี่ยเขาส่งสัญญาณเรื่องของดอกเบี้ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปในแง่นัยยะของบรรดากองทุนทองคำขนาดใหญ่ของโลกอย่าง เอส พี ดี อาร์ เนี่ย action เขาเปลี่ยนไปไหมคะหรือมีมีการประเมินเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่าเอ่อทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเอ่อ ดีหมายความว่า ก็เหมาะสมนะครับที่ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
พอเฟดชะลอการขึ้นเนี่ยคือดอกเบี้ยยังสูงนะแต่พอชะลอปุ๊บก็คือเหมือนมีความหวังฉะนั้นทุก
อ่า
asset เนี่ยปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะทองที่ เขาเรียกว่าโดนกดดันมากเพราะว่าการที่เฟดหยุดขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มอาจจะเป็นโชว์สัญญาณว่าเฟดอาจจะเริ่มปรับลดลงด้วยแต่อันนี้ก็คือเป็นแบบอีกในข้างหน้านะครับฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยคนก็คาดการณ์ว่าเฟดอาจจะขึ้นประมาณสัก ยี่สิบห้า basis point หรืออาจจะขึ้นสักประมาณเอ่อ ห้าสิบ basis point ซึ่งอาจจะหรือห้าสิบสตางค์นะครับฉะนั้นเรายังคิดว่าราคาทองเนี่ยบางคนถามเอ๊ะสิ้นปีจะเห็น สามหมื่น ไหมถ้าขึ้นทะลุ
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ไปอาจจะได้เห็นนะครับแต่ถ้าบาทยังแข็งอย่างนี้อาจจะอยู่แถวโซนสัก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย อยู่ครับผม
แต่ไฮเดิมของบ้านเราเนี่ย สามหมื่นสองพัน เนี่ยปีนี้ก็คือน่าจะยากถูกไหมคะ
เออใช่ครับอาจจะยังยากอยู่เพราะว่า เอ่อต้องบอกว่าบาทคือตอนนั้นที่ไฮเนี่ยบาทมันอ่อนมากนะครับทองก็ตามไฮสงครามฉะนั้นตอนนี้
อ่า
ทองขึ้นก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าบาทเนี่ยแข็งค่ามากก็อาจจะทำให้ขึ้นได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ
ค่ะแบบนี้คุณณัฐพงศ์มีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนนักเก็งกำไรในทองยังไงบ้างขออนุญาตถามอีกรอบหนึ่งค่ะ
เออถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับก็รอย่อซื้อขึ้นขายโดยให้แนวรับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย สองหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับส่วนถ้าเป็นนักลงทุน Gold Spot เนี่ยแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แนวต้านตอนนี้เราให้ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญถ้าเป็นทองไทยแนวต้านอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย จนถึง สามหมื่น ครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะปัจจัยหลักๆที่เปลี่ยนทิศทางของราคาทองคำทำให้ราคาขึ้นมาค่อนข้างแข็งแรงนะคะก็คือคำพูดของเจอโรม พาวเวลนี่แหละค่ะท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปของเฟดในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมการที่ทองคำบวกขึ้นมาแรงๆเนี่ยก็เป็นการตอบรับไปก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วสิ่งที่ต้องดูก็คือการประชุมเฟดในเดือนหน้าว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า ตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้หรือไม่ทองคำมีแนวต้านสำคัญก็คือแถวๆบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะถ้ายังผ่านไม่ได้ก็อาจจะมีโอกาสย่อตัวลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้อยู่แต่ถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นั่นก็คือการทำจุดสูงสุดใหม่ของปีที่ทางต่อจากนี้ก็อาจจะสดใสในแง่ของการเก็งกำไรนะคะกลยุทธ์ก็คือขึ้นขายลงซื้อในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถ้าคิดเป็นราคาทองไทยนะคะแนวรับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย แนวต้าน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำคืนนี้มีอีกหนึ่งตัวเลขที่สำคัญที่ใครเป็นนักลงทุนในทองคำต้องดูด้วยนั่นก็คือ Non-Farm Payroll หรือว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ